นายขุนทอง พระบัวเฮียวแอบตั้งข้อสังเกตว่า บรรดาลูกศิษย์ที่มาปรึกษาปัญหาธรรมะกับท่านพระครูนั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนจีน ข้างฝ่ายคนไทยกลับมีน้อย คนที่จะสนใจธรรมะและเมื่อมาถึงวัดก็แบกปัญหาหนักอกมาให้ท่านพระครูช่วยแก้ หลังจากนั้นก็จะหายหน้าหายตาไป ต่อเมื่อต้องการให้ท่านช่วยอีกจึงจะมาให้เห็นอีก ผิดกับคนจีนซึ่งมาอย่างสม่ำเสมอทั้งยังสนใจธรรมะ และก็นำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง จนสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ท่านพระครูจึงชื่นชมคนจีนในแง่นี้ด้วย ในแง่อื่นๆด้วย เช้านี้อากาศปลอดโปร่งกว่าทุกวัน ทั้งยังปลอดคนอีกด้วย เพราะตามรายการท่านพระครูจะต้องไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพ แต่ทางผู้จัดได้โทรเลขด่วนมาขอเลื่อน ท่านจึงไม่ต้องไปไหน ชั้นเช้าเสร็จพระบัวเหียวจึงถือโอกาสมาเรียนปรึกษาปัญหาธรรมะ กับผู้เป็นอาจารย์ จะให้ท่านสอนอารมณ์ให้ด้วย หลวงพ่อครับผมถูกถีนมิทธนิวรณ์คุกคามอย่างหนักเลยครับ มันง่วงเหงาหาวนอนตลอดเวลา เดินจงกรมก็ง่วง ปฏิบัติตามวิธีขจัดความง่วงอย่างที่หลวงพ่อเคยแนะนำก็ไม่หายง่วง ผมก็เลยต้องนอนเพราะคิดว่าคงจะหาย แล้วหายไหมล่ะ พระอุปัชฌาย์ถาม ไม่หายครับ แถมยังนอนไม่หลับด้วย ง่วงเหมือนจะเป็นจะตาย แต่พอนอนกลับไม่หลับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ นั่นเป็นอาการของญาณนะบัวเหียวไม่ใช่ถีนมิทธานิวรณ์แต่ประการใด หมายความว่าอย่างไรครับ ลูกศิษย์ไม่เข้าใจ หมายความว่าอาการที่เธอเล่ามานั้นน่ะ มันเป็นอาการผู้ที่เข้าถึงนิพพิทาญาณซึ่งเป็นญาณที่แปด งั้นผมก็เดินได้ครึ่งทางแล้วสิครับ พระบัวเหียวพูดอย่างยินดี ถูกแล้ว แต่อย่าเพิ่งดีใจ มีคนเขาได้ญาณนี้ก่อนเธอมาหลายคนแล้ว ไม่ใช่แต่เธอคนแรกที่ได้หรอกนะ คนที่ได้รายล่าสุดก็คือลูกชายของคหบดี ดูเหมือนจะเป็นคนที่ชื่อนายต้อม งั้นก็แปลว่าผมช้ากว่าลูกศิษย์เหรอครับ คงอย่างนั้น แต่ช้าของเธอน่ะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า slow but sure เข้าใจหรือเปล่า ผมไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งครับ หลวงพ่อได้โปรดอธิบายให้คนต่ำต้อยด้อยปัญญาอย่างผมได้ฟังหน่อยเถอะครับ ถ่อมตัวเหลือเกินนะ วันนี้เป็นวันอะไรหนอ พระบัวเหียวถึงได้สงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่างนี้ อาจารย์สัพยอกคนเป็นศิษย์ คงไม่ใช่วันพระนะครับ ศิษย์ตอบฉับพลัน รู้แล้ว แต่ฉันอยากรู้ว่า ทำไมเธอถึงได้ถ่อมตัวมากมายนัก วันอื่นก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนี่นา ก็วันนี้ผมอยากได้วิชานะครับ ส่วนวันอื่นไม่อยากได้ พระบัวเหียวถือโอกาสยวน เธออยากได้วิชาอะไรล่ะ พระอุปัชฌาย์ย้อนถาม วิชาขจัดความง่วงที่เกิดจากนิพพิทาญาณนะครับ เอาเถอะจะบอกให้เอาบุญ และท่านก็บอกวิธีปฏิบัติ เมื่อเข้าถึงนิพพิทาญาณแก่พระบัวเหียว แบบเดียวกับที่เคยบอกในต้อม พระหนุ่มกล่าวขอบคุณ แล้วก็ถามอีกว่า และที่หลวงพ่อพูดภาษาต่างประเทศเมื่อตะกี้เสียงโลโลชัวชัวนะครับ หมายความว่าอย่างไรครับ หมายความว่า เธอเข้าถึงญาณที่แปดช้ากว่าในต้อมก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะบรรลุญาณสิบหกที่หลังเขา ฉันมองหน้าเธอก็รู้ว่าหน้าอย่างเธอ ถึงจะไม่ฉลาดสักเท่าไร แต่ก็แน่ใจว่าเธอจะต้องบรรลุโสดาปัตติผลเป็นอย่างต่ำ นี่พูดถึงเฉพาะชาตินี้เท่านั้นนะ ท่านอธิบาย และในต้อมล่ะครับ ในเมื่อเขาได้ญาณแปดก่อนผม เขาน่าจะได้ญาณสิบหกก่อนผมด้วยถูกไหมครับ มันก็ไม่เสมอไปหรอกบัวเหียว คฤหัสถ์ที่เข้ามาปฏิบัติมีสิทธิ์ได้ถึงญาณแปดญาณเก้า แต่บางคนก็อาจถึงญาณสิบสาม แต่พอเข้ากลับบ้านก็ถูกสิ่งแวดล้อมทางโลกดึงไป การปฏิบัติก็หยุดชะงักอยู่แค่นั้น อย่างกรณีของนายต้อม เขาอยากจะบวช แต่ว่าพ่อแม่ไม่ยอมให้บวช เมื่อกลับไปอยู่บ้าน เขาก็จะติดอยู่กับความสุขทางโลก จนลืมปฏิบัติ ก็เลยติดอยู่แค่ญาณแปดแค่นั้นแหละ แต่ถ้าบวชเขาจะก้าวหน้าในการปฏิบัติใช่ไหมครับ ถามออกไปแล้วจึงรู้สึกว่า ถามโง่ๆ รู้ช้าอย่างนี้เสมอ มันก็คงจะเป็นอย่างนั้น เพราะบรรยากาศในวัดมันเอื้อต่อการปฏิบัติมากกว่าที่บ้าน อีกประการหนึ่ง การประพฤติพรหมจรรย์ก็ช่วยให้การปฏิบัติดำเนินไปอย่างคล่องตัว พระมีข้อวัดปฏิบัติแตกต่างไปจากวิถีชีวิตชาวบ้าน จึงได้เปรียบ ได้เปรียบคฤหัสถ์ในแง่นี้ ท่านพระครูอธิบายโดยไม่เกี่ยงงอนภูมิปัญญาของผู้ถาม ชายวัยสี่สิบเศษคลานเข้ามาหาท่านพระครู ตามด้วยเด็กหนุ่มอายุประมาณยี่สิบ คนทั้งสองกราบท่านพระครู แล้วคนอายุมากกว่าก็พูดขึ้นว่า ไม่ได้มาหาหลวงพี่เสียนาน หลวงพี่สบายดีนะครับ ก็เองเห็นข้าสบายหรือเปล่าล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิย้อนถาม ชายคนนี้เป็นลูกผู้น้องของท่าน เคยวิ่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก ส่วนเด็กหนุ่มที่มาด้วยก็มีศักดิ์เป็นหลานท่าน แม้หลวงลุงก็ พ่อเขาถามดีๆ หลวงลุงกลับตอบเล่นลิ้น หลานชายต่อว่าพรางค้อนประหลับประเหลือก ก็เอ็งอย่ามาทำกิริยาอย่างนี้ใส่ข้านะ เจ้าขุนทอง เอ็งไม่ใช่ผู้หญิงนะ ท่านพระครูว่าเมื่อเห็นท่าทางกระตุ้งกระติ้งของอีกฝ่าย หนูจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย มันก็ไม่เกี่ยวกับหลวงลุงหรอกนา เจ้าขุนทองพูดลอยหน้าลอยตา พร้อมกับทำท่าค้อนควัก ท่านพระครูนึกสงสัย จึงใช้เห็นหนอ เข้าตรวจสอบ ก็ได้ความว่าหลานชายของท่านมีจิตเป็นผู้หญิงไปเสียแล้ว ไม่น่าเลย ตอนเกิดท่านก็เห็นมันเป็นผู้ชายแท้ๆ ไปไปมามาไงเป็นผู้หญิงไปเสียได้ โธ่เอ้ย อนิจจังทุกขังอนัตตา พระบัวเหียวกำลังคุยกับพระอุปัชฌาย์อยู่ดีๆ เมื่อมีผู้อื่นมาขัดคอเช่นนี้ ก็เกิดปฏิฆะอย่างอ่อนๆขึ้น ครั้นฉุกคิดได้ว่าบุรุษทั้งสองคงจะเป็นญาติกับท่านพระครู จึงพยายามข่มความหงุดหงิดขัดเคืองนั้นไว้ พูดเอาบุญเอาคุณว่า โยมโชคดีนะ ที่มาพบหลวงพ่อ ความจริงวันนี้ท่านต้องไปบรรยายธรรมที่กรุงเทพเหรอครับ และทำไมไม่ไปล่ะครับ นายขำถาม ก็ทางโน้นเขาโทรเลขด่วนมาเลื่อน อาตมาก็เลยพลอยโชคดีไปด้วย เพราะหมู่นี้หาเวลาคุยกับท่านยาก ยิ่งวันพระด้วยแล้วหมดสิทธิ์เลย เพราะว่าแขกเหลือมากันแน่นกุฏิ โอ้โห เดี๋ยวนี้หลวงพี่ขายดีถึงขนาดนี้เชียวเหรอครับ คนมีศักดิ์เป็นน้องชายว่า เอ็งลองมาเป็นข้ามั่งแล้วจะรู้ แต่ว่าที่มาเนี่ยน่ะ มีอะไรจะให้ข้าช่วยล่ะ ท่านถาม เพราะหากไม่ต้องการความช่วยเหลือ คนเหล่านี้จะไม่มาให้ท่านเห็นหน้า นายขุนทองจ้องหน้าท่านพระครูแล้วถามว่า หลวงลุงใส่แว่นตามาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ ไม่ถามเปล่า แต่แกยังแถมด้วยฮะ นี่เป็นคำลงท้าย ตอนแรกก็พยายามปิดหลวงลุง เพราะกลัวจะถูกว่า เมื่อท่านไม่ว่า เขาก็เลยพูดอย่างที่เคยพูด เมื่อท่านไม่ว่า เขาก็เลยพูดอย่างที่เคยพูด สิบปีเข้านี่แล้ว เอ็งถามทำไม เปล่าหรอกฮะ ก็หลวงลุงดูแปลกไป คือใส่แว่นหล่อขึ้นนะฮะ หล่อกว่าไม่ใส่ แต่ว่าสั้นหรือยาวฮะ ถามแล้วก็หัวเราะคิกๆอยู่คนเดียว อะไรของเองล่ะ อะไรสั้นอะไรยาว พูดให้มันฟังง่ายๆหน่อยไม่ได้หรือ แม้ลุงลุงเนี่ย หนูหมายถึงสายตานะฮะ สั้นหรือยาว ที่หลวงลุงต้องใส่แว่น เพราะสายตาสั้นหรือสายตายาวฮะ คนพูดบิดตัวไปมา ด้วยท่าทางเอียงอาย ท่านพระครูรู้สึกขัดลูกในตา กับท่าทางที่จริตจะก้านของหลานชาย หากก็รู้ว่าที่เขาต้องเป็นเช่นนั้นก็เพราะกฎแห่งกรรม จึงไม่ว่าให้เขาเสียน้ำใจ ถ้าว่าแล้วทำให้เขาดีขึ้นจึงค่อยว่า หมอเขาว่าสายตายาว เอาละมีธุระอะไรก็ว่ามาเลย ท่านพูดกับบิดาในขุนทอง ในขำจึงตอบว่า ผมน่าไม่มีหรอกครับหลวงพี่ แต่ที่ต้องมาก็เพราะธุระเจ้าขุนทอง แต่ที่ต้องมาก็เพราะว่าธุระของเจ้าขุนทองมันนั่นแหละ มันกำลังจะเกณฑ์ทหาร จะขอให้หลวงพี่ไม่ให้มันถูกทหาร สงสารมัน นี่เผลอเดี๋ยวเดียวเองอายุยี่สิบเอ็ดแล้วหรือขุนทอง ข้ายังเห็นเองวิ่งเล่นอยู่ไม่กี่วันนี่เอง จะเกณฑ์ทหารแล้วหรือนี่ ใช่สิฮะ เดี๋ยวนี้หนูเป็นสาวแล้วนะฮะหลวงลุง นายขุนทองว่า เป็นหนุ่มโว้ย เจ้าทอง เองเป็นผู้ชายนะ คนเป็นพ่อรีบกล่าวแก้ กลุ้มใจอยู่เหมือนกัน ที่เลี้ยงลูกชายให้เป็นลูกสาว เออน่ะมันอยากเป็นสาวก็ช่างหัวมัน ท่านพระครูปรามในขำแล้วหันมาปรามในขุนทองว่า แต่เองก็ให้มันน้อยๆหน่อยเจ้าขุนทองอย่าให้มันมากเกินไป อ้าว ก็ไหนเองว่าเองเป็นผู้หญิง และทำไมต้องถูกเกณฑ์ทหารล่ะ นายขุนทองคิดหาคำตอบอยู่ประเดี๋ยวหนึ่ง แล้วจึงพูดว่า นั่นสิฮะ เขาว่าเขาเอาตามสำมะโนครัว หลวงลุงช่วยหนูด้วยนะฮะ คือหนูถูกเกณฑ์ไปเป็นทหาร ถูกพวกมันลงแขกทั้งกองทัพ หนุ่มน้อยปริวิตก ฟังพูดเขาแน่ ยังแกเองสวยนักนี่ หลวงลุงค่อน ก็สวยกว่าหลวงลุงก็แล้วกัน นายขุนทองเถียง เอาเถอะเอาเถอะข้ายกให้ ท่านพระครูยอมแพ้ นายขำทำหน้าที่เหนื่อยหน่ายปรับทุกข์กับท่านต่อหน้าลูกชายว่า ไม่รู้เวรกรรมอะไรของผมนะหลวงพี่ มีลูกก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา ผมทำกรรมอะไรไว้ครับหลวงพี่ ช่วยดูให้หน่อยเถอะ เองจะเดือดร้อนไปทำไมล่ะขำเอ้ย ก็เจ้าตัวขุนทองมันยังไม่เดือดร้อนนี่นา ใช่ไหมขุนทอง ท่านถามหลานชายที่กลายเป็นหลานสาว นั่นสิฮะ จะกลุ้มใจไปใหญ่ละคุณพ่อ นายขุนทองล้อเลียนบิดา แล้วก็เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้จึงได้ถามท่านเจ้าของกุฏิว่า หลวงลุงฮะ หนูทำอะไรไว้ฮะจึงได้เกิดเป็นกระเทย ใจจริงแล้วหนูอยากเกิดเป็นผู้หญิง ทำไมมันถึงไม่ได้อย่างที่หนูอยากละฮะ เอ็งอยากรู้จริงๆหรือ อยากฮะ อยากให้พ่อแกรู้ด้วยจะได้เลิกบ่นหนูเสียที เอาล่ะ เมื่ออยากรู้ข้าก็จะบอก บัวเหียวเธอฟังด้วยนะ ฟังแล้วก็จำไว้ด้วย วันหน้าวันหลังหากมีใครเข้ามาถามจะได้บอกเขาได้ ครับหลวงพ่อผมกำลังตั้งใจฟังอยู่แล้วครับ แม้วันหน้าวันหลังจะไม่มีใครมาถาม ผมก็จะฟังแล้วก็จำใส่สมองไว้ นิมนต์หลวงพ่อพูดต่อเถอะครับ พูดพร้อมกับประนมมือนิมนต์ แม่ หลวงพี่พูดถูกอกถูกใจขุนทองจริงๆนายขุนทองทำเสียงกรีดกราด รู้สึกถูกชะตากับหลวงพี่องค์นี้เสียเหลือเกิน ท่านพระครูมองหน้าลูกศิษย์ทีหนึ่ง มองหน้าหลานชายทีหนึ่ง แล้วจึงพูดขึ้นว่าที่เจ้าขุนทองต้องเป็นอย่างเนี้ย เพราะกรรมเก่าเมื่อชาติที่แล้วเป็นคนเจ้าชู้ผิดศีลข้อสามเป็นอาจิน ผลของการประพฤติเช่นนั้นก็ทำให้ต้องมาเป็นอย่างนี้ และถ้าไม่แก้ไขเปลี่ยนแปลงก็จะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกหกชาติ ยังพอแก้ไขได้หรอครับหลวงพี่ นายขำถามขึ้น ก็พอมีทางอยู่ แต่สงสัยเจ้าขุนทองคงทำไม่ได้ หลวงลุงจะให้หนูทำอะไรฮะ คนมีกรรมเก่าถาม ให้เอ็งมาเข้ากรรมฐานนะสิ ได้ยินดังนั้น นายขุนทองก็ร้องเสียงหลง ว้ายตะเถนหกตกเขมรตีลังกา หลวงลุงจะให้อีขุนทองมาเข้ากรรมฐาน นั่นไง แค่นี้ก็โวยแล้ว ตามใจเองก็แล้วกัน อยากจะเป็นอย่างนี้ต่อไปก็ตามใจเอง ท่านพระครูพูดอย่างปรงสังเวช ถ้าอย่างนั้นหลวงพี่ช่วยให้มันไม่ถูกทหารก็พอ มีคนเขาแนะนำมาเหมือนกัน แต่มันไม่เชื่อ ขยันขยอให้ผมพามาหาหลวงพี่ เขาแนะนำว่ายังไงล่ะ นายขุนทองขยิบหูขยิบตาใส่บิดา เป็นเชิงไม่ให้บอก หากนายขำไม่ฟังเสียง บอกท่านไปว่า เขาแนะนำให้เอามดตะนอยมาต่อยลูกอัณฑะครับหลวงพี่ พอมันบวมจะได้บอกเขาว่าเป็นไส้เลื่อน ท่านพระครูกับพระบัวเหียวรู้สึกขำ หากนายขุนทองทำท่ากระฟัดกระเฟียด นายขำพูดต่ออีกว่า ขุนทองมันไม่ยอมทำตามก็เลยต้องมากวนหลวงพี่ นายขำเล่าจบท่านพระครูจึงตัดสินว่า ดีแล้ว ไม่ทำตามน่ะดีแล้ว จะได้ไม่ต้องสร้างกรรมเพิ่มขึ้นอีก เรื่องอะไรจะไปหลอกลวงเขาอย่างนั้น นี่ก็มีตัวอย่างมาแล้ว คนหน้าวัดนี่เองทำแบบเดียวกับที่เองว่ามานี่แหละ แต่ขอโทษทีเถอะ อยู่มาไม่นานเกิดไส้เลื่อนจริงๆเพราะกรรมที่ไปโกหกหลอกลวงผู้อื่น หลอกใครไม่หลอกไปหลอกลวง ทีนี้กรรมก็เลยตามทัน หลอกลวงเนี่ยบาปนัก บาปหนักกว่าหลอกราดอีกนะ แล้วเป็นยังไงครับหลวงพี่ นายขำถามอีก จะยังไงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ผ่าตัดแล้วยังไม่หาย นอกจากไม่หายแล้วก็ยังกลายเป็นมะเร็งเสียอีก เป็นตรงไหนฮะหลวงลุง เป็นตรงไหน นายขุนทองถามอย่างสนใจ พร้อมกันนั้นก็ทำท่าเอียงอายไปด้วย ก็ตรงนั้นแหละ อยู่ได้ไม่ถึงปีก็ตาย เห็นเขาว่าเน่าเลย ไอ้ตรงที่เคยเอามดตะนอยต่อยน่ะ เน่าเฟะเลย นี่ญาติก็เอามาเผาที่วัดนี้ ดีแล้วที่ขุนทองเองไม่ยอมทำตามอย่างเขา ไม่งั้นก็อาจจะเน่าเหมือนกัน ว้ายหลวงลุงพูดเสียวเสียว นายขุนทองส่งเสียงวีดว้ายพลางยกมือทั้งสองขึ้นปิดหู ตกลงหลวงพี่ช่วยมันด้วยนะครับ นายขำสรุป ก็ได้แต่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน ข้อแลกเปลี่ยนอะไรฮะหลวงลุง ไงๆก็อย่าให้หนูมาเข้ากรรมฐานก็แล้วกันได้ไหมฮะ เออ ได้ก็ได้แต่เองต้องมาอยู่กับข้าที่กุฏินี้ จะได้ช่วยรับแขกหาน้ำหาท่าให้เขาดื่ม ท่านยื่นข้อเสนอ บางทีการได้มาอยู่ใกล้ชิดกับท่าน อาจทำให้กรรมของนายขุนทองเบาบางลงบ้าง ท่านคิดว่า จะพยายามช่วยเขา ถึงอย่างไรก็จะพยายาม งั้นก็ตกลงฮะดีแล้วหนูจะได้ไม่ถูกพ่อแม่บ่น และยังจะได้รู้จักคนเยอะๆด้วย เดี๋ยวหนูกลับไปเอาเสื้อผ้าเลยนะพ่อนะ ยังก่อนยังก่อนเอาไว้ให้พ้นฤดูเกณฑ์ทหารไปก่อนค่อยมายังอีกตั้งสองเดือนแน่ นายขำบอกลูกหากท่านพระครูไม่เห็นด้วย ก็ให้มันมาเสียตอนนี้นี่แหละ ข้ากำลังอยากได้คนช่วยงานให้มันอยู่ใกล้ๆข้า บางทีมันอาจอยากจะเป็นผู้ชายขึ้นมาบ้าง ไม่มีทางไม่มีทางจ้างให้หนูก็ไม่ยอมเป็นผู้ชาย จะเป็นผู้หญิงเต็มตัวนะไม่ว่า เพราะไม่มีพ่อกับแม่คอยขัดคอ นายขุนทองลอยหน้าลอยตาพูด ถ้ามันจะไม่ดีแล้วละมั้งหลวงพี่ เดี๋ยวก็ได้ไปกันใหญ่ ให้มันอยู่กับผมอย่างเก่าดีกว่ายังไงยังไงก็ยังอยู่ในสายตามั่ง นายขำพูดอย่างวิตก ไม่ต้องห่วงหรอกขำเอ้ย เชื่อข้าเถอะ ข้าคิดว่า พอจะช่วยมันได้ คงไม่เหลือบากว่าแรงข้าหรอกนะ อย่างไรเสียก็ยังดีกว่าอยู่กับเอง ข้อนี้ข้ารับรอง งั้นก็ตามใจหลวงพี่ก็แล้วกัน บางทีมันอาจจะดีขึ้นอย่างที่หลวงพี่ว่าก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ถือว่าเป็นโชคของมัน แต่ถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องถือว่าเป็นกรรมของมัน นายขำพูดอย่างปรงอนิจจัง ดีแล้ว ที่เองคิดได้อย่างนั้นก็ดีจะได้ไม่เป็นทุกข์ คิดซะว่าใครๆก็ต้องมีกรรมด้วยกันทั้งนั้น ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ ก็เกิดมาเพื่อรับผลของกรรม ผลนั้นจะดีหรือชั่วก็ขึ้นอยู่กับว่า กรรมที่ทำไว้เป็นกรรมดีหรือว่ากรรมชั่ว หมายความว่าคนที่ทำกรรมดีก็ต้องเกิดอีก ทำกรรมชั่วก็ต้องเกิดอีก อย่างนั้นเหรอครับหลวงพี่ นายขำถาม ถูกแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะทำอย่างไรถึงจะได้ไม่ต้องเกิดอีกล่ะครับเพราะทำกรรมดีก็ยังต้องเกิด กรรมที่ทำไม่ให้ต้องเกิดนั้นเขาก็เรียกว่ากรรมไม่ดำไม่ขาว กรรมดำคือกรรมชั่ว กรรมขาวคือกรรมดี ฉะนั้นกรรมไม่ดำไม่ขาวก็คือกรรมที่ไม่เป็นทั้งกรรมชั่วและกรรมดี จะพูดว่าเป็นกรรมกลางๆก็ได้ แล้วกรรมที่ว่านี้ต้องทำอย่างไรบ้างครับ พระบัวเหียวถามบ้าง ก็ต้องปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปด ที่เธอเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วก็กำหนดอิริยาบถตลอดเวลานั้นน่ะก็คือปฏิบัติอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เพราะการปฏิบัติดังกล่าวมันคลุมองค์มรรคทั้งครบองค์แปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิไปจนถึงสัมมาสมาธิ แล้วก็เป็นการปฏิบัติที่ครบทั้งศีลสมาธิปัญญาเลยทีเดียว แหมหลวงพี่ยิ่งพูดผมยิ่งงงเห็นจะต้องลากลับเสียที นายขำพูดขึ้นเพราะไม่เคยสนใจเรื่องอย่างนี้ ลากลับกันเถอะขุนทอง ไปเอาเสื้อผ้าก่อนพรุ่งนี้ค่อยมา ชายวัยสี่สิบเศษบอกลูก ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้จะให้สมชายไปรับเจ้าขุนทองก็แล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาทำงานเอง ท่านพระครูเอื้อเฟื้อ ขอบคุณหลวงพี่มากครับ ไงไงผมก็ฝากลูกด้วย นึกว่าเวทนามัน ที่เกิดมาไม่เต็มบาทเต็มเต็งเหมือนคนอื่นเขา สองพ่อลูกกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วหันไปกราบพระบัวเหียว ต้องขอโทษหลวงพี่ด้วยนะครับที่มาขัดคอ ผมฝากเจ้าขุนทองมันด้วย นายขำกล่าวขอโทษพระบัวเหียว แล้วก็ถือโอกาสฝากฝังลูก ไม่ต้องห่วงหรอกโยมอาตมาจะช่วยดูแลให้ พระบัวเหียวตอบ รู้สึกประทับใจในความรักความห่วงใยบิดาที่มีต่อบุตร พรุ่งนี้พบกันนะฮะหลวงพี่บ๊ายบาย ขุนทองทำตาหวานหยาดเยิ้มใส่พระบัวเหียว แล้วก็ลุกตามบิดาออกไป ท่านพระครูส่ายหน้าช้าๆพูดกับพระบัวเหียวว่า นี่ก็กรรมเห็นไหมบัวเหียวใครๆก็มีกรรมเป็นของตนกันทั้งนั้น แต่หลวงพ่อครับ หลวงพ่อเคยบอกว่า คนที่ผิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจาร ถ้ามีเมียเมียจะมีชู้ ถ้ามีสามีสามีก็จะมีเมียน้อย แต่ทำไมรายของนายขุนทองถึงไม่เป็นอย่างนั้นล่ะครับ เรื่องของกรรมมันละเอียดลึกซึ้งนะโบเฮียว ฉันไม่สามารถอธิบายให้เธอฟังทั้งหมดหรอก ถ้าเธออยากรู้ก็ต้องเร่งปฏิบัติ เมื่อใดที่เธอรู้เองเห็นเองได้ เมื่อนั้นเธอจะหายสงสัย ครับ ยังไม่ทันที่พระบัวเหียวจะพูดอะไรต่อ ขุนทองก็คลานเข้ามากราบและพูดขึ้นว่า หนูลืมขอบคุณหลวงลุงนะฮะ ก็เลยต้องกลับมาขอบคุณก่อน หนูต้องขอขอบพระคุณหลวงลุงเป็นอย่างสูงที่กรุณาช่วยเหลือหนู ขอให้หลวงลุงอายุยืนยืนนะฮะ พูดจบก็ก้มลงกราบอีกสามครั้งแล้วคลานออกไป ท่านพระครูพูดตามหลังว่า เออขอบใจที่อวยพร ข้าก็ว่าจะอยู่ไปจนกว่าจะตายนั่นแหละ เอ็งนี่มีอะไรแปลกๆอยู่เรื่อย สงสัยเลือดลมไม่ค่อยจะดี คนกำลังคลานออกไปหันกลับมาสนองว่า นั่นสิฮะหมู่นี้รอบเดือนหนูมันก็ไม่ค่อยจะตรงตามกำหนด น้อยๆหน่อยเจ้าขุนทอง มันอย่างนี้นะสิพ่อเองเขาถึงกลุ้มอกกลุ้มใจนักหนา นี่ข้ากำลังจะกลุ้มอีกคนแล้วนะ ช่วยไม่ได้ลุงลุงชวนหนูมาอยู่เองก็ต้องรับกรรมไปตามหน้าที่จริงไหมฮะ ท่านพระครูไม่ตอบ ต่อเมื่อหลานชายพ้นสายตาไปแล้วจึงพูดขึ้นว่า สงสัยจะกูไม่กลับละมั่ง หรือเธอว่ายังไงบัวเหียว ผมคงไม่ว่ายังไงหรอกครับ ที่ไม่ว่าเพราะไม่รู้จะว่ายังไง หรือว่าหลวงพ่อจะให้ผมว่ายังไงก็กรุณาบอกมาเถอะครับไม่ต้องเกรงใจ พอแล้วพอแล้วบัวเหียวพอ ขืนเธอพูดมากกว่านี้ ฉันคงเวียนหัวแย่เอาละ มีข้อสงสัยอะไรก็ว่ามา